สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการก๊ากาก
รายการที่เหมาะสำหรับคนกากะ
สำหรับคนที่ไม่กากนะครับ
กรุณานำคนที่
มาให้คำแนะนำอยู่ข้างๆนะครับ สำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับก็เกี่ยวกับเรื่องการดูดวงครับผม
พร้อมกันหรือยังครับที่จะดูดวงถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ
ไปชมกันเลยวันนี้นะครับเราจะมาดูดวงเรื่องความรักนะครับสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์
ครับดวงสำหรับวันอาทิตย์นะครับ ความรักทุกอย่างดูเหมือนจะหยุดนิ่ง ความไม่ได้ตั้งใจความโกรธความรู้สึกไม่พอใจบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นจงพิจารณาว่า ความปัญหาที่แท้จริงนั้นมันเกิดจากอะไรครับ
สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับคุณจะได้พบคนที่มีท่าทางเป็นมิตรมีผิวขาวหรือผิวขาวเหลืองครับผม
สำหรับวันอังคารนะครับความรักระยะทางยังเป็นอุปสรรคในการติดต่อสื่อสารกันการดูแลความรู้สึกของอีกฝ่ายยังคงต้องทำเป็นพิเศษ และแบ่งเวลาให้กันมากขึ้น
สำหรับวันพุธนะครับการเปลี่ยนแปลงต่างๆจะค่อยๆเป็นไปอย่างเชื่องช้าความชัดเจนบางอย่างควรรอการมาของวันพรุ่งนี้แล้วท่านจะได้ทราบเอง
สำหรับวันพฤหัสนะครับความรักความสัมพันธ์กับคนที่รักถูกตัดขาดไป หรือเป็นไปอย่างไม่ต่อเนื่องเพราะเวลาที่ไม่ตรงกันจะทำให้เกิดปัญหาครับ
วันศุกร์นะครับความรักไม่ชัดเจนจากปัญหาเก่าๆควรจัดการปัญหาเหล่านี้ให้มีความชัดเจนความรักจึงจะยืนยาวต่อไปครับผม
สำหรับวันเสาร์นะครับความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีความมั่นคงและมีความสุขไม่ต้องกังวลเรื่องใดมากนักชีวิตลงตัวอยู่แล้วในช่วงนี้นะครับ
หลังจากที่ได้ดูดวงความรักประจำวันเกิดของแต่ละคนไปแล้วนะครับต่อไปเป็นการทายนิสัยจากไฝตามร่างกาย
ครับสำหรับบริเวณใบหน้านะครับคุณนี่ถือว่าเป็นคนที่พูดเก่งมาก
สำหรับใครที่มีไฝบริเวณหน้าอกนะครับเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์แรง
สำหรับคนที่มีมือหรืออยู่แขน
ครับมีมือทุกคนครับคนเรามีมือทุกคน
ครับ
มีไฝอยู่มือสิครับ
มีไฟอยู่มือหรือแขนชอบช่วยตัวเอง
สำหรับคนที่มีไฝอยู่ในที่ลับเขาบอกว่าคุณเป็นคนมีอารมณ์ทางเพศที่รุนแรง
พี่นัท
ฮะ
หมอดูทักแบงค์อ่ะ
เฮ้ยเขาทักเรื่องดีหรือไม่ดีวะ
เขาทักว่าแบงค์กินข้าวอย่าง
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการดูดวงของเราในวันนี้ แต่อย่าลืมนะครับ ดวงเป็นแค่ส่วนหนึ่งในการใช้ชีวิตเท่านั้น ชีวิตของคุณจะสำเร็จได้ด้วยการสร้างความดีสำหรับวันนี้รายการของเราหมดเวลาลงเพียงเท่านี้ เราขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแต่ก่อนจากกันไป คุณรู้จักหมอรักฟันธงใช่ไหมครับ
รู้จักครับ
คุณรู้จักหมอคนนี้ไหมครับ หมอแบงค์ฟันหัก นี่ คู่แข่งหมอรักฟันธง
ครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
กาก
กูต้องพูดนี่หว่า สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกาก สำหรับคนที่ไม่กากนะครับ
กรุณานำคนที่
กาก
กาก
มาให้
นั่ง คำ
แนะ
อยู่
<laughs> นำไปไหน สำหรับคนที่ไม่กากนะครับ
กรุณานำคนที่
กาก
กาก
มาให้
นั่ง คำ
แนะ
ดู
สำหรับคนที่ไม่กากนะครับ
กรุณานำคนที่
กาก
กาก